เราจะยืนยังไงเพื่อให้เราได้มั่นคงส่วนใหญ่แล้วนะคะเวลายืนปกติธรรมดาจะชอบยืนแอนแบบนี้ แล้วเราจะรู้สึกว่าตัวเองสวยเซ็กซี่ จุดใหญ่ บงมากค่ะที่รัก ไม่ต้องไหว้ก็ได้
ก็เป็นคน
สวัสดีค่ะวันนี้นะคะเรามีพี่นุ่นจีของเรานะคะมาช่วย เป็นนางแบบให้ถ้าใครอยากจะเป็นนางแบบนายแบบติดต่อครูมานะคะ ใครอยากโดนครูทรมานมาหาอีฉันค่ะเดี๋ยวฉันจัดให้เปิดเปิดไมค์หรือยังว่าเปิดแล้วโอเค อ่าวันนี้นะคะเราจะมาฝึกเรื่องของกำลังขา การยืนท่ายืนตั้งคงนะคะว่าเราจะยืนยังไงเพื่อให้เราได้มั่นคงครูจะบอกตลอดใช่ไหมคะนุ่นเวลาไปเข้าคลาสครูโนตใช่ไหม
ใช่ค่ะ
อ่านุ่นหันหน้าไปทางด้านโน้นเนาะ เวลานุ่นยืนนะคะลองดูนุ่นนะคะถ้านุ่นยืนปกติธรรมดา คนส่วนใหญ่แล้วนะคะเวลายืนปกติธรรมดาจะชอบยืนแอนแบบนี้ แล้วเราจะรู้สึกว่าตัวเองสวยเซ็กซี่ จุดใหญ่ บงมากค่ะที่รัก <laughs> แล้วหลายๆคนแล้ว แล้วหลายๆคนนี่นะคะก็จะชอบตึงขาอย่างนี้ คือแบบยืนแล้วฉันก็แบบว่าอืมฉันแอคฉันพอยอะไรอย่างเงี้ยแต่เวลาอยู่ในท่าอยู่อยู่ในคลาสโยคะเราจะไม่ยืนแบบนี้นะคะถ้ายืนแบบนี้เวลาเราฝึกไปนานๆเราจะยิ่งเจ็บตัวไปเปล่าๆนะ การยืนที่สำคัญที่สุด เวลาอ่านุ่นลองกอดอกเนาะเวลาเวลาที่ครูบอกว่า เก็บท้องม้วนก้นกบก็คือการดึงสะดือขึ้นไปนะคะไปหาหน้าอกสูบท้องเข้าไปหากระดูกสันหลังแล้วก็ม้วนกระดูกก้นกบลงไป แบบนี้สังเกตนะคะดูนะอีกรอบหนึ่งนะอ่ะปกติเรายืนอย่างนี้นะนี่คือยืนแอน นะคะ เวลาครูบอกว่าสูบท้องม้วนก้นกบคือสูบเข้าไปอย่างนี้แล้วก็ช้อนก้นเข้า นะคะขานี้นะคะ เป็น slightly bend หรือว่างอได้นิดหนึ่งอย่าให้เราอย่าให้เรารู้สึกว่าเราเหยียดขาแล้วมันตึงที่เข่าของเราน้ำหนักไม่กดลงเข่านะคะให้งอเข่านิดนึงแบบนี้นี่คือการยืนที่ถูกวิธีนะคะแล้วเวลายืนนุ่นขาหันหน้ามานิดนึงเวลายืนในท่าโยคะนะคะเราจะยืนประมาณว่า ครูชอบบอกว่ายืนเท้าชิดติดกัน หลายๆคนนะคะ สรีระของเท้ามันไม่เหมือนกันเนาะเราจะพยายามยืนให้ปลายเท้าชี้ไปด้านหน้านะคะ ให้ดูสันข้างเท้าของเราสันข้างเท้าเราเป็นแนวเดียวกัน ยืนแบบนี้นะส้นเท้าไม่จำเป็นต้องชิดติดกันก็ได้นะคะให้เรารู้สึกว่าเราหนีบต้นขาด้านในเนี่ยค่ะเข้าไปหากันได้ โอเคเราจะเริ่มยืนเลยนะ ถ้าออกกำลังขาเราจะใช้กล้ามเนื้อขา นะคะอ่ะ หลายๆคนที่ชอบทำนะคะนุ่นหันไปทางนั้นโน้นเนาะเราจะไปอยู่ที่ chair pose ก่อนนะคะเท้าชิดติดกันก็คือปลายดูสันข้างเท้านะคะหลังจากนั้นค่ะเก็บท้องม้วนก้นกบหย่อนก้นลงไปค่ะการหย่อนก้นคือการถอยก้นกลับไปด้านหลังและทีเนี้ยให้เรานะคะมองลงไปที่ปลายเท้า ถ้าเรามองลงไปนะคะให้เลยเข่าไป นะคะแล้วเรายังมองเห็นปลายเท้าอยู่นี่คือ chair pose ของเราหรือท่าเก้าอี้นะคะลองมือค่ะมาค้ำสะเอวไว้ ลองดูนะคะว่าเราไม่ทิ้วก้นกบกลับไปด้านหลังอย่างนี้นะ เราต้องม้วนกระดูกก้นกบเข้าไปค่ะแล้วให้เรารู้สึกว่าเราสูบท้องเข้ามาค่ะดึงสะดือขึ้นไปหาหน้าอก หลังจากนั้นค่ะค่อยๆค่ะยกแขนขึ้นไปบนเพดานแขนอยู่ข้างใบหู ตามองตามปลายนิ้วมือก็ได้ แต่ถ้าเรารู้สึกว่ามันเจ็บคอมันตึงคอเรามองค่ะลงไปที่พื้นก็ได้หรือว่ามองไปด้านหน้าก็ได้นะคะแต่ให้หาจุดโฟกัสจุดใดจุดหนึ่งแล้วก็เพ่งตรงไปที่จุดนั้นนะคะหลังจากนั้นถ้าใครอยากจะไปลึกมากกว่าเดิมลองม้วนก้นกบมากกว่าเดิมค่ะน้ำหนักจะเทนะคะไปอยู่ที่ส้นเท้า ปลายเท้าจะเบาส้นเท้าจะหนัก แล้วหลังจากนั้นเราจะรู้สึกว่าต้นขาของเราได้ออกแรงค้างไว้ตรงนี้ค่ะห้า หายใจปกติธรรมดาเลยนะคะไม่กลั้นลมหายใจนะผ่อนคลายหัวไหล่ค่ะดึงกระดูกสะบักหัวไหล่กลับมาค่ะสี่ ดีค่ะ ดีมาก engage กล้ามเนื้อแขนด้วยนะอย่าตึงหัวไหล่นะคะ สามค้างไว้ ดีค่ะสอง หนึ่งค่ะหายใจเข้าค่อยลุกขึ้นมายืนลดมือลงค่ะดีมากหลังจากนั้นนะคะเราจะยืนโดยการที่งอขาขวาเข้ามาหาหน้าอกค่ะ ดึงเข่าขวาเข้ามานะคะ ถ้าเราใช้แรงหน้าท้องได้ดีมากพอเราจะรู้สึกว่าขาขวาของเราเบา ถ้าเราใช้ไม่ได้ใช้แรงหน้าท้องเลย เราจะรู้สึกว่าเราทรงตัวไม่อยู่แล้วนะคะ งอเข่าขวากอดเข่าชิดอกถ้าเรายังรู้สึกว่าเรายืนไม่มั่นคง เอามือซ้ายนะคะไปจับผนังไว้ แล้วมือขวาค่ะดึงเข่าขวาขึ้นมาอย่างนี้ ค้างไว้ค่ะห้า ดีค่ะสี่น้ำหนักนะคะให้อยู่ที่ต้นขานะสามต้นขาซ้ายได้ออกแรงค่ะสูบท้องสอง หนึ่งค่ะดีมากหลังจากนั้นนะคะเอามือสองข้างพนมไว้ที่หน้าอกค่ะ ถ้ามือหนึ่งยังจับผนังอยู่มือหนึ่งจับผนังนะอีกมือหนึ่งวางไว้ที่หน้าอกค่ะค้างไว้ค่ะห้าสูบท้องดึงเข่าเข้าหาอกสี่ สาม หา balance ค่ะสอง หนึ่งค่ะ หายใจเข้าค่อยๆยกแขนสองข้างขึ้นไปบนเพดานค่ะ ตามองไปด้านหน้า ดึงกระดูกสะบักหัวไหล่ลงนะ ดีค่ะ ยังสูบท้องม้วนก้นกบช้อนเข้าไป ห้า ดีค่ะ สี่ สาม ผ่อนคลายหน้าด้วยนะ อย่าตึง สอง หนึ่งค่ะ มือค่ะ พนมไว้ที่กึ่งกลางหน้าอกค่ะ หลังจากนั้นค่อยๆลองเหยียดขาขวาไปด้านหน้าลองดูนะคะ พอยปลายเท้าขึ้นไปบนเพดาน ชึบ พอยเท้าขึ้นนู่น เออ ดันส้นเท้าไปด้านหน้าค่ะ อย่างนี้ถ้าใครเหยียดเท้า เหยียดขาตรงได้ เหยียดขาตรง เหยียดขาไม่ตรง ไม่เป็นไร ถ้าใครยังอยากจะงอขาอยู่ก็งอขาค่ะ ใครยังอยู่ที่ผนัง อยู่ที่ผนังนะ ค้างไว้ ห้า นู่น สี่ อย่าโกงฉัน สาม ขาจะร้อนนิดนึงนะ สอง หนึ่งค่ะ ดีมาก ลดเท้าลงค่ะ ดีมาก ปล่อยมือ ขยับขาไปมาซ้ายขวาซ้ายขวาค่ะ ทำไมคะนุ่น หัวเราะ <laughs> เอาห้าแหละ ดีแล้ว จะได้ออกแรง โอเค อ่ะ รอบนี้หันหน้าไปหากล้องดูนะ โอเคค่ะ มือค่ะ พนมไว้ที่หน้า อ่ะ มือค่ะ ค้ำสะเอวไว้ก่อน เนาะ ลองม้วนก้นกบเข้าดีๆนะคะ หลังจากนั้นค่ะ ค่อยงอขาซ้ายเข้ามาหาหน้าอก เอามือสองข้างค่ะ จับเข่าซ้าย ดีค่ะ สูบท้องม้วนก้นกบนะคะ ถ้าใครยังอยู่ที่ข้างผนัง ก็ไปอยู่ที่ข้างผนังนะ มือพึงแตะผนังไว้เบาๆนะคะ อย่าไปพิงผนังเลยนะ ให้มือนึงแตะผนัง ยังให้รู้สึกว่าเราได้ใช้แรงที่ต้นขาขวาอยู่ หน้าท้องสูบเข้าค่ะ ดึงสะดือขึ้นไปหาอก ค้างไว้ห้า ผ่อนคลายหัวไหล่ค่ะ สี่ ไม่ล็อกขาสะอาขาขวานะ สาม สไลด์รีเบนค่ะ ให้รู้สึกว่าต้นขาได้ออกแรง สอง หนึ่งค่ะ ดีมาก หลังจากนั้นค่ะ ค่อยๆปล่อยมือ มือพนมไว้ที่หน้าอก ดีค่ะ ค้างไว้ ห้า ออกแรงนะคะที่ท้อง ต้นขาออกแรง สี่ สาม ฉันว่าหน้าฉันเมือกมากตอนนี้ สอง หนึ่งค่ะ หลังจากนั้นค่ะ ค่อยๆเหยียดขา อ่ะ ยก ยกแขนขึ้นสองข้างขึ้นไปบนเพดานก่อน เออ ลืม ดีค่ะ ค้างไว้ ห้า ดีค่ะ สี่ ค้างไว้นะ สาม ออกแรงที่เท้าด้วยนะคะ เท้าเฟิร์มลงไปที่พื้นแน่นๆ สอง หนึ่งค่ะ ลดเท้าลงค่ะ ลดมือลง ขยับขาไปมาซ้ายขวาซ้ายขวา โอเค หลังจากนั้นนะคะ ไปต่อนะ กางขาออกค่ะ เท่าขอบ อ่า เท่าสะโพก เราจะยังไปอยู่ในท่า chair pose ลงไป หย่อนก้นม้วนก้นกบลงไปค่ะชึบยกแขนสองข้างขึ้นดีค่ะเราจะไปสควอตเบาๆนะหายใจเข้ายกกลับขึ้นมาค่ะชึบลดมือลงค่ะ หายใจออกหย่อนก้นลงไปค่ะพลังดันก้นกลับไปด้านหลัง หายใจเข้ากลับขึ้น หย่อนก้นค่ะหายใจออก เข้ากลับ หย่อนก้นค่ะ เข้ากลับ ออกหย่อนก้นอีกสองรอบนะเข้ากลับ ออกหย่อนก้นค่ะ ชึบ เข้ากลับ ออกหย่อนก้นค่ะหย่อนก้นลงไปยกแขนขึ้นค่ะผ่อนคลายหัวไหล่นะผ่อนคลายแขนสูบท้องนะคะม้วนก้นกบเข้าไปนะน้ำหนักไปอยู่ที่ปลายอ่ะน้ำหนักไปอยู่ที่ส้นเท้าค้างค่ะ ห้า ค้างนะสี่ สาม สองเบาค่ะชึบ ชึบ สิบ เก้า แปด เจ็ด หก เข่าไม่เลยเท้านะ สอง หนึ่งค่ะยกกลับขึ้นมาปลดมือลงค่ะขยับขาไปมาค่ะ รู้สึกร้อนที่ขาไหมคะนุ่น
ร้อนไปหมดเลย
<laughs> อันนี้คือเราได้กำลังต้นขาแล้วนะคะถ้าเรารู้สึกว่าเรายืนไม่มั่นคงเราลองไปฝึก ซีรีส์นี้ดูเนาะ ง่ายๆเบาๆนะคะ เดี๋ยวเราเจอกันใหม่ในคลิปต่อไป
ขออนุญาตไปเปลี่ยนชุดก่อน
นุ่นจิ <laughs> กับโนจิปาแล้วนะคะ สวัสดีค่ะ เหนื่อย